The static fades. Every note the heart has made. Let
So cute.
Love in stereo, side by side, every pulse is amplified.
Can you see? Oh my god!
Shoes are gone.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับของขวัญแล้วก็ขอบคุณสำหรับอวยพรขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสำหรับเอ่อเค้กทุกชิ้นที่ส่งมาให้แล้วก็ของขวัญที่ส่งมาให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคน thank you thank ขอบคุณค่ะเอลตุงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ sis ขอบคุณค่ะ sis ขอบคุณนะคะ sis เอลตุนพี่ตุนอยู่ไหนโอ้ใครเอ็มเป้ขอบคุณค่ะน้องเอ็มเป้ขอบคุณค่ะไม่ได้เจอกันนานสบายดีนะเอ็มเป้เจอกันบ้างนะขอบคุณค่ะน้องเอ็มเป้คนสวยคนเซ็กซี่ของพี่ขอบคุณค่ะน้องเอ็มเป้เอลตูนขอให้พี่จีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสวยๆตลอดไปนะคะขอบคุณนะคะเอลตูนว้าวน้องเอ็มเป้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะน้องขอบคุณค่ะขอบคุณที่มากันนะคะขอบคุณมากปัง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 เฮงเฮงรวยปังปังกันทุกคนค่ะเอลตูนขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณคนดูทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ Queen G Family ทุกคนขอบคุณที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆที่เอ็นดูน้องคนนี้เอ็นดูผู้หญิงคนนี้ จริงๆเป็นหนูเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยค่ะที่ มีคนที่คนที่รักหนูเยอะขนาดนี้แล้วก็ นึกถึงหนูเยอะขนาดนี้ ขอบคุณขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหนู คือจริงๆมีการมีการแบบนี้แล้วก็หนูก็ได้ถูกรักแบบนี้ก็คือเอาจริงๆมันมันแบบโอกาสที่ น้อยมากๆสำหรับสำหรับหลายๆคนแต่ว่าหนูหนูรู้สึกโชคดีจริงๆที่ มี มีทุกคนในทุกๆวันเวลาหนูขึ้นไลฟ์ก็ทุกคนก็มาหาหนู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ support หนู ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถึงแม้ว่า หนูก็ บางทีบางทีทุกคนก็อยากทุบหนู แล้วบางครั้งก็หนูก็ดื้อ ขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจกันขอบคุณที่ให้หนูโอกาส ให้โอกาสหนูเรื่อยๆขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกโชคดีมากที่เอาจริงๆไลฟ์หนูเป็นไลฟ์ที่มี มีคนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนไทยคนเดียวแต่ว่ามีมีคนต่างชาติก็ดูเยอะค่ะทุกคนก็เลยแบบหนูรู้สึกว่า หนูโชคดีแล้วก็หนูหนูจะหนูจะทำ ทำมันให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ อาจจะอาจจะทำให้ผิดหวังบ้าง แต่พยายามจะทำให้มันดีที่สุด ของหนูให้ทุกคนเห็นนะคะขอบคุณที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เป็นไลฟ์โปร ขอบคุณที่ทำให้คนต่างชาติรู้จักหนู แล้วก็ ขอบคุณขอบคุณ เราต้องเราต้องขอบคุณพี่อันด้วยถ้าไม่ใช่พี่อันโอกิก็หนูก็ไม่ได้มาถึงจุดทุกวันนี้ ขอบคุณแม่เดีย แล้วก็ ขอบคุณพี่ที ขอบคุณมิสเตอร์ทีด้วยนะคะที่คอย ให้โอกาสหนูเรื่อยๆแล้วก็คอย support ผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ Queen G Family ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆค่ะรักค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เจจี ว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เจจีขอบคุณที่มาวันนี้นะคะ รู้ได้ไงนะว่าวันนี้คือวันเกิด